ข้อมูลตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย
อิหยัง
นี่หยังดอก
เขาเรียกพ่อเลยดิ
ฮะ ให้เท่าใด
ให้สองพัน
ยังว่าเว้าได้ยินว่าห้าพันอยู่
บัว
ยังหูดีนะ
บัดเทื่อแม่คือบ่ให้
แม่ว่าได้ให้
ไสล่ะ
แม่มีเงินเดือนเนาะ
โอ้ย
แม่มีเงินเดือน
เศร้าเลยมีแต่ของแม่
เจ้าของแม่นี่นี่
ยืมไปหมื่นหนึ่งเอามาเลย
น่ะ
ยืมเงินหนึ่งใจสองร้อย
ไรอยู่ตลอด
เฮ้ย เอาของข่อยไปหมื่นหนึ่งมาทันใช้
เขาสิให้ดอก
เออ
ถูกเลข
พูดรู้หลาย
ตั้งหลายหมื่นว่านนี่
เออเขาจะให้ดอก
อ่ะ มา
โอนมาเลย
พี่แป้งหันหน้ามาไม่ตังค์ไม่มี
นั่น
นี่
แป้งมานั่งนี่
ไปนั่งนี่เลย
หัวดีมีแต่
มา
ไป
ใช้ของแม่
นั่งข้างพ่อเลยลูกสาวล่ะ
โอ้ยให้ใส่น้ำแน่ยังสิโบออกคลิปหลายถอเห็นยังกระได
อืม เว้ย
เนี่ย ยั่วอีหลีคุณแม่คอยนี่มึง
บ่ทันทาลิตจะมาทายเอา
เฮ้ยเบิ่งดูล่ะเอ๊ะ
หันมาแป้งมา
ไปพุ่นไป
หันมา
ไปบอกหวย
เดี๋ยวสิพ่อสิเว่าอันนึง
เอา
นี่เด้อสมาชิกนี่ลูกสาวหล่าใหญ่สักสุหอพ่อมันแล้ว
อ่ะบอลเล่บอลแพ้
ปีละ
แพ้เท่าใดอืม
เอา
นี่ละบนเล่บอดที่ยังก็สร้างมันพี่แพ้มิสนะการกีฬางวดหน้าเขาก็ต้องชนะลูก
ชนะสองเซตแพ้สองเซตเอ่อก็บ่ขี้ร้ายดอก
งวดหน้าต้องตั้งใจเอามือมา
เขาไม่ได้แพ้เบิดดอกเอ
ตั้งใจโอเค
อเขาไม่ได้แพ้เบิดดอกยังไงเขาก็มีชนะอยู่
ต้องต้องให้ชนะลูก ต้องให้ชนะ
ชนะสองเซตรวดแล้วก็อันสะสามเซตรวดเนาะ
มันบอก
ชนะสองรอบแต่ชนะสามเซตรวด
ชนะสองแมตช์แพ้สองแมตช์รวม
สองแมตช์ บ่
เออ
เป็นสี่แมตช์
มันได้เจ้ากัน
แต่แต่ว่า
เขาสนาม
ชนะทั้งสามเซตเนาะ ไอไอไอสกอร์มันน่ะ
ชนะสามเซตทั้งสองแมตช์
โอ้
แพ้สามเซตทั้งสองแมตช์
อ่าเขาเอิ้นหยัง
ก็คือเหรียญยูซีเทีย
<laughs> บ่เป็นหยัง
แพ้ไปสอง
ใช่
ชนะสองก็ถือโอเคดิ
อืม นั่นละ
หนูล่ะยังบ่ทันเป็นธรรมชาติเท่าใดยายเบิ่ง
เออหนูสีสโลว์
ต้องเก่งๆ
ขอเคียงคักโคตร เดี๋ยววันนี้วันอาทิตย์ก็จะไปส่งเนาะ
คือคือคือมันตั้งใจเกินนะเก่งเกิน
บ่ไข่แตก
เอาธรรมชาติแม่ลูกอย่าไปเล่นเกิน
ใครแตก เอาเป็นไงคุณพ่อ
แพ้
แต่ว่ามันก็ธรรมชาติอยู่แต่ว่ามันยัง
แพ้ชนะมันของธรรมดา
ขอเลขขอเลขแม่บาทนี่
มันยังเก่ง
เออข้างข้างบน
สนามอยู่สนามแรกเนาะ
ไม่ต้องเอายาก
เขียนแปลงว่า
ข้างบนเขียนลูก
โอ้ยละเสียเขียนโลดแล้วคุยกันกีฬาอยู่
กีฬากับเรื่องเขาเขาเรียกรอด
กีฬาบ่ทันได้นั่น
เขาเรียกรถเรียกเป็น
จะได้จะได้ไปหาบักหำมันจะไปใส่
ผู้ใดสนใจครีมแคลเซียมยาบำรุงสายตาโทรสั่งซื้อได้เด้อค่ะเด้อ
เก้า
เซรั่มสิมาฮอดมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ
มาฮอดเดือนสกาวออกมา
จะเฝ้าอีหยังเขียนวันที่
เขียนพ่อใช้ยาก่อน
เขียนวันที่ยังวันที่
อ๋อ
เออ
ยังก่อน
เออ
วัน
วันที่หนึ่ง
แล้วแต่
วันที่หนึ่ง
กว่าลูก
หนึ่งกันยา
หนึ่งเขียนตัวยังไงเนี่ยตรงเสื้อ
หนึ่งกันยาก่อนเร็ว เออหนึ่งกันยา
เขียนพ่อเดี๋ยวเขียนเซียนไชยา
หม้อหนึ่งเด้อ
มันว่า
เตรียมพ่อรวด
ว่าฟังสิก็ได้ดอกคนเขาจื้อหนาได้เบิดนั่นน่ะ
เรียกพ่อเลย แม่นี่เนาะ
หนึ่งก็ย่อแล้วลูกผมจับ
เลขบ่ถูกระวังเขาปิดหำเด้อ
ว่าโทษยังบ่ถือยังสิบ่เว้า
โอ้ ยอย่าไปเฝ้าว่าอะไรคือว่าถือกัน
เนาะ
ไปเฝ้าไปสรุป
เขียนเป็นว่าอะไรที่แม่เขียนนี่ดิเบิ่งแนวทาง
หนึ่งก็ย่อมันลูก
นี่ไง
เออนั่นละ
หัดไว้หัดไว้ใหญ่มาสิได้ไปหาเลขนำกันบ่
เขียนลูกเขียน
ไป
ว่างปิดเทอม
นี่เด็ก
ใหญ่มากก็สิเป็นนักกีฬาติดทีมชาติสิไปหาเลขจังได
นี่เด็กเรื่องกัน
นั่น
เรื่อง
อือฮึ
บอกไป
อืม
หนึ่งกย
เขาจะเป็นนักกีฬาติดทีมชาติลูกสาวพ่อ
เอาไหม
เขียนเลยเขียนเลย
อายุจักปี
สิบสามปี
สิบสามปีป้าตัวใหญ่ทำพอแล้ว
สิบสาม สูงเท่าใด
สูงร้อยเจ็ดสิบสาม
แต่ก่อนสูงร้อยเจ็ด
ป๊าดเจ็ดสิบสาม
แต่ก่อนสูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองนี้ไปได้หกเดือน
หกหกตัวลูกหกหก
สูงขึ้น
เออ
เกียรหนึ่งเป็นเจ็ดสิบสาม
สิบแปดปีก็สิสูงร้อยแปดสิบแล้วมั้งเนาะ
มาว่าผู้ว่าให้สิบห้า มีเกณฑ์ร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นได้ติดทีมชาติแน่นอน
อืม
บ่บ่ต้องถือคัดเลือก
ว่านักกีฬากาฬสินธุ์หุ่นเขาบ่แม่นแปดสิบบ่สองคนนั่น
พูดแล้วเนาะ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
หุ่น
เออพูดแล้วเนาะ
บ่ ป๊าดหุ่นเขาเพรียวอีหลีสูง
ก็ต้องสั้นเลย
เอาเขียนลูก
คล้ายๆอ่อนอุมากับอิหยังตัวสูงๆนั่น
พ่อ
อยู่ทีมชาติไทยนั่นคือคัก
บน
โอเคตัวงามเนี่ยตัวซื้อ
กาฬสินธุ์
อะไรอันนี้อยู่ดอกบนเก้า
เออเอา เก้าวิ่งเก้า
เก้าบอจะเฝ้าว่าเก้า หนึ่งห้า สามตัว แล้วก็เอาสองตัวกันหนึ่งห้ากับห้าศูนย์
แป้งทีมกาฬสินธุ์นั่นยายว่า
บนเด้ หนึ่ง
หนึ่ง
นี่
ห้า
เขาเล่นรุนแรงนะ
ห้า
เออบน
เล่นเก่ง
กับห้าศูนย์
คือทีมชาติเลย
นั่นละบน
เขาจะเอาปั่นไปที่ซา
เดี๋ยวมาเขียนตั้งใจดิลูกเขียน
เขาเจ้าเล่นแรงนะ
พระเจ้าปั้นเป็นทีมสาม
ล่าง
บ่ อุ้ยของเราเดะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้ไปแจม โอ้เล่นแรงอีหลีเร็ว
ล่าง มันจะมีอยู่สี่ตัวลูกล่าง
เอาทีตัว
เอาเอาศูนย์แปด
ยายยังประทับใจเลย
อืม
ศูนย์
เออ
แปด
แล้วก็ เจ็ดเก้า
ตอนนี้เราก็อยู่กันหมด ทั้งครอบครัว
เจ็ด
เอาเปียะแป้งปลาพ่อ
เก้า
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อฝากขึ้นนะ
แม่
เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ด
เออนี่ว่าบ่ต้องกลับเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แล้วก็เก้าศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
โอ้เจ็ดหนึ่ง โอ
มื้อเช้านี้
้
ล่างเขียนได้กลางๆนี่ลูก
มื้อเช้าปู่บนบอกมาเด้อค่ะว่าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งตัวเดียว
เจ็ดสี่ นี่มันมันสิมีซ้ำนี่แหละเลขล่างแต่ว่าบนแน่นอน
เจ็ดสามบ่มีบ่
ล่าง
บอ
บ่บ่ถึง
เจ็ดสามเป็นเรื่องรับ
บ่ถึง
ดับบ่
รับไป
พอพอสีนั่นเพิ่นว่า
วันนี้กาวงกลมลูกล่าง
มันไม่มาก ร่วมกลุ่ม
ล่างกา
ออกสีอื่นเนี่ย
เจ็ดสี่เพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาเจ็ดสามพอสี
วงกลม
เลขทำก็รับไม่ไม่คือเจ็ดห้าตัวเดียว กับ
บ่
ล่างกากากา
เจ็ดเก้า
บ่
วงกลมลูก
ห้าเก้ามากใช้เจ็ดเก้า
เนาะ
เขาขายเรียกเขามันศูนย์
แม่เพิ่นเล่นหกเจ็ดหกหกเจ็ด
เขาเรียนรักศูนย์เหมือน
อ่านี่ละ
บ่แม่นแม่เล่นหกเก้า
ไม่กลมเลย
ผมก็ใคร
เออวงกลมเลขล่าง
ไอ้นั่นให้มาอยู่
เออ
ไอ้
นี่ละเน้นตัวนี้
คนสมุทรสาคร
หกเก้าล่างตัวเดียวแม่ได้มา
ซื้อบนซื้อรางน้ำมันละ
วันนี้ข้างบน
ซื้อน้ำเหล่ามุซอน
ก็ ก็สิบห้านี่
วงกลมสิ
ไม่ไม่ไม่โน่นโน่นสี่ห้า
เขียนที่นี่แม่ลูกนะเออนั่นละ
ว่าในเป็ดงานเด้อแอดมินคอย
แค่นี้ละ
แอดมินเหรอแอดมินพอว่าในเป็ดงาน
อันนั้นลูกเขียนเขียนมันเขียนลงไปแล้วก็เขียนชื่อพ่อลงไป พ่อว่าสังเขียนว่าพ่อก็ได้
พ่อ อืม
พ่อไชยาตัวคนจั่งสิรู้จักพ่อจั่งใด
เออ พ่อสยา
เซียนไชยาตัวเออ
เนี่ยข้างล่าง เอาใช้เอาเป็นซื้อพ่อนั่นแหละ
พ่อไชยาก็ได้
เออทำเงินจะได้ตลอด
พ่อ เลขพ่อชัยยะ
ทำเงิน
เสียนเสื่อนเลยเถอะ
ตั้งแต่เดือนสกาวเป็นสาวกับหุ่นนี่ล่ะ หุ่นแป้งน่ะ
เราหุ่นสวยงามกว่านี้
อืม
อือ
บนในเงป่านนี้เด้
มาว่า
อืม
อืม
กูเรียกมึงมากมึงกู
หุ่นหุ่นคือกันเลยแต่ว่าหน้าแม่หน้างามกว่านี้แม่เดือน
อ้วน
แต่น้อย
เท่านั้นละโลก
แม่นาเรียวเนาะ
แม่ บ่แม่น
อืมอันนี้
แม่หน้าบ่เรียวแม่หน้ากลม
ไปเบิ่งเป็นยังแม่ตัวนี้น้อยๆมันตอนว่าที่ไปไต้หวันไปเบิ่งโน่นน่ะ
แป้งหน้าเรียว อืม แป้งหน้าเรียวแม่หน้า
ไทยก็
ไปบ่
กลม
ไทยก็ไทยก็บุกอมน่ะเห็นบ่น่ะ
ต้องไข่บ่
เออ
ยังมีอยู่บ่
นั่นตอนมื้อที่ไปไต้หวันน่ะไทยอยู่หน้าเฮือนตัวห้อง
เอามาเบิ่งด้วยเหรอแป้งครับ
แป้งหน้าเรียวหน้า
แป้งมาเบิ่งด้วยลูก
นั่นละมื้อสิพอสิไปไต้หวันไทยไว้
มันบ่
กับบุกอมพ่อ
แป้งหน้าเรียวแต่ว่าอั่น
คอยหนากลมตาโล
เดือนหน้ากลมตาโล่
ที่เท่านั้นล่ะเอ๊ะนั่นน่ะ
อุ้ยแต่ว่าแป้งหุ่นสูงเพรียวกว่าว่ะเดือน
เขาเพิ่งเกินกีฬา
แป้งหุ่นเพรียวกว่า
เดี๋ยวพอคุณก่อน
ปลาย
จะไปหาลูกมาเบิ่งจำนวนตัวเลยทั้งกัน
พอไทยไว้ผมจะจบไปไต้หวันนี่บ่แม่
ใส่ ใส่ ใส่
เอานั่นเด้ออันนี้เด้อ
อะไร
บ่มี
จับไว้จับไว้
อันนี้เป็นรูปพ่อ
จับไว้จับไว้
มันอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
บ่แม่น มันอยู่ข้างหลัง
บ่มี บ่มี
นี่มันเห็นอยู่มือนั่นกูจะเอาไปไว้ทางใด
อืมนี่บอกแป้งอยู่นี่นี่บอก
บ่มี
นี่บอก
นี่อยู่ด้วยมือน่ะเห็นอยู่ นั่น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 ที่เทิงๆน่ะ
โอ้ยมันทึ่ง
ใส่
โคตรไปโลก
โพด
อยู่เทิงเกินโอ้ย
มันกระทึ่งโพด
<laughs> เบิ่งท่านผู้ชมค่อยเบิ่งเด้อ
นั่นละเบิ่งเอาโลด
ค่อยเบิ่งค่อยเบิ่ง
เอามามามา
มือพอที่ไปไต้หวันไทยไว้
นี่เอามาติดไว้หนามบ้านเนี่ย
หมดมัดมาหยังนะ
บ้านน่ะ
หมดมัดมาเอาสบู่
ไปไป
เจสู่ว่ามีออกหาว่า
เอามามา เช็ดสู้อยู่ในเรือนไหมยาย
แล้วโอ้
เอามาติดไว้หน้า
อะไรอะไรอะไร
โอ้
บ้านเนี่ย
ย
อะไร
เบิ่งดูแล้วว่าเบิ่งว่าฮัดละ
อะไรอะไร
เอา นึกว่ามันหารูปหยัง
ลูกพลรอเด้รู้เบิ่งเจแดงในสมัยตะกี้เดี๋ยว
โอ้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 
บ่นั่นน่ะนั่นน่ะปลาบ่แป้ง
เบิ่ง
มึงนั่นกับประกอบนั่นตัวน้อยๆเบิ่งเอาโลด
นี่ล่ะ
เออ
ตัวน้อยๆก็
เบิ่งพระหัตถ์
มือพอสิไปไต้หวันนี่น่ะ
เบิ่งพอชัยยาเบิ่งเจ๊แดง <laughs> บ้านนอกคัก
มือพอสิไปไต้หวันนี่
เออ
เอา
น่ะ
เอซี่วงตัวเลขไปพร้อม
โอ้นี่จังชัดนี่นี่นี่
ของพ่อไสยาคุณพ่อ เก้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์ ล่างศูนย์แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
นี่นะ เดือนจะกาวดินี่
อ่า
เดือนจะกาวนี่
ผู้ใดนี่เจ๊
จะ
พระหัตถ์
แดง
ว่าคุยกันอยู่เมื่อกี้นี้
โอ้ยเจ๊แดง
วานไผตะฮัก ยายยายเลยวานเดือนสกาวตะฮักก็แป้ง
<laughs> เดือนจะกาวมันหนาหนางามก็แป้งแต่เป็นสาว
อืม เออ
หนามันกลม
อ๋อใจเย็น
เออมีผู้เฮ็ดแดอยู่โทรศัพท์แม่นนี่หรอกเอาเบิ่งค่ะท่านผู้ชมเอา
เลข เก้าห้าหนึ่งกับหนึ่งห้า
ตามนี้กันแล้วกัน
ห้าศูนย์เนอะเขาเป่านะ ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งในเฮียนชัดๆกันดีกว่าข้างนอกเสียงดังเอ้า บนเพิ่นก็ให้เก้าหนึ่งห้ากับห้าศูนย์นะคะ วงเล็บที่วงกลมที่หนึ่งห้า ข้างล่างศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แล้วก็วงกลมที่เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดสี่อีกตัวหนึ่งจากพอชัยยาเส้นชัยยาเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเซรั่มนาโนเซรั่มหน้ากระจกใช้แล้วน่าจะใสปิ๊งเหมือนกระจกเนาะค่ะเนาะ ถ้า นี่ดีกว่ามันมันเหี่ยวนะเนาะ ถ้าโซ่ทุกมือทุกมือสิว่าเศร้าเหี่ยว ดูหน้า อะ อะไรจ๊ะ อย่าเสียงดัง พ่อพูดมากบ่ อ่ะ สั่งครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะครีมนี่พันสองร้อยบาทเจ๊แดงก็ใส่ยาวนานมา สามปีแล้วค่ะยังใส่ ก็มาใช้ตัวนี้เพิ่มนะคะกลางคืนเจ๊แดงก็สิใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้กลางวันใช้ตัวนี้ทุกวันค่ะพร้อมสบู่นะคะ แล้วก็ยาสายตายาแค่เสียมทักเขามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ